สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เราก็อยู่กันที่ skatepark หัวหมากนะครับ เวลาตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบโมงครึ่งนะครับสำหรับเช้าวันแรกของสัปดาห์ก็ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะซ้อมกันสไตล์ไหนแนวไหน เดี๋ยวเราไปรอดูพร้อมกันครับผม
เพื่อแบบว่า กล่าว
บอกว่าอันนี้ อันนี้คือแคสเปอร์มัน
มึงเหมือนมึงตั้งใจยกขาหลังนะอันเนี้ย
ไม่ไม่ได้ตั้งใจ อันนี้คือตั้งใจขาหน้าควงเลย
ไหนให้ลองทำขาหลังเหมือนช่วยป๊อปสิผมยัง
ยังทำไม่ได้พี่ ต้องพูดแล้วแหละอันนี้พี่บอสสอนมา เขามาถ่าย ให้ความรู้มา
แล้วมันมีอะไรยืนยันไหม
เปิดไม่ลงก็แพ้อ่ะ ท่านี้จึงเป็น แคสเปอร์กับแคสเปอร์ใช้ขาหลังช่วย
คือกูอยากรู้ว่า reference มันคืออะไร มาจาก
ขาหลังมั้ง เหมือนมันเตะตอนนี้แต่
โอ้ย
อันนี้คัดเปิด
คือท่าอะไรวะ
ฮอตไปต่อ
มีคนฝรั่งเศส กินมะม่วงบ่อย
แรง
ในวงการสเก็ตเขาเรียกไม่ชัวร์ในวงการ
ยังเป็นที่ถกเถียงกันนะครับ
ที่ถกเถียงกัน
เอาแล้วหนุมานจะเล่นอะไร
แคสเปอร์ฮะ ตอนขาเยอะเนี่ยแต่ว่ามันจะใช้ขาหลังช่วยไง
อ๋อ
เอาขาหลังช่วยดัน
เป็นที่ถกเถียงกันระหว่างแคสเปอร์ธรรมดากับแคสเปอร์ขาหลังช่วย
<laughs> แล้วมันมีชื่อไหม มันมีชื่อไหม
อันไหนอะพี่
ขาหลังช่วย
ขาหลังเป็นแคสเปอร์ถ้าขาหน้าอย่างเดียวชอบเรียกกันว่าคือ hospital
อ๋อ
แคสเปอร์ modify แคสเปอร์ โอ จี
แบบนี้อะ
อันนี้อ่ะอันนี้อันนี้ไม่ลง
<laughs>
เก่งเว้ย ยากเลย ยากอ่ะ น่าจะเจ็บทำได้ไหม ยากทำได้ไหม ได้ไหมได้ได้
อืม
หลับตาด้วย
โอ้ย
มันไม่ฟลิปใช่ไหมของจริงใช่
อืม
เอ้ยเอาเรื่อง
พอไม่ได้ถ่ายนี่มันเล่นลงทุกวัน ทั้งวัน
เนี่ย
ไอดอลไอดอล โอ้
โด
ย
โอเคโอเค next one come on next one yeah yeah โอ้ มา back to back ต้องได้นะเดช โด Why Come on on Come on man
แต่เช้าเลย
โอ้ ถ้าเราว่า โอ้โดนไอ้โดโดนโดดิ โอ้หนุมาน หนุมาน ไม่อายโดเหรอ โอ้ ไอ้ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นเอาต่อต่อ
แต่เช้าเลยพี่ตู่ รอบมารอบมา
หนุมานต้องลงแล้วนะ
ถ้าไม่ลงจะโดน
โอ้โหนึกว่าเดวิด จอนนะ เฮีย
เขาเสี่ยงอ่ะ
เนาะเฮีย Come on John
โอ้
ตลกเดียว เหลอเหลอเหลอ ตัวเลย
อืม
น่ากลัวนะ
จบเลย กลับบ้านดีกว่าเควส
พี่เดชลงไหมพี่เดช
ลงแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ ลง ลงเลย
โอ้ย
ไม่โดน ใหม่ใหม่ ท่านเตะท่านี้
โอ้ โอ้เกือบ โอ้
จริงจัง จริงจังเลยไอ้สัส
ตอนแรกเห็นติดกับพื้นอยู่เลย มาทำไมนะ
<laughs>
เปล่าไม่เชียร์โทษโทษ ห้ามเลยโทษโทษโทษพี่ผิดพี่ผิด
แม่นนะดอก
อืม
ไม่สวย คิดว่าทำได้ดีกว่านี้นะ ฮะ จริงไหมเนี่ย โอ้โห
แต่ไม่ได้เต็มตอนลงไม่ได้เต็ม
โห
พีคอ่ะไม่พีคไม่พีคมันมันเต็มตอนที่ไหลไปด้วย
อันนี้ไม่ใช่คอนเทนต์นะครับ อันนี้เต็มจริง พื้นที่จะเก็บในข้อมูลของคุณไม่เพียงพอ
โอ้
สวัสดีครับ ผมหนุมานนะครับ วันนี้เราจะมาโชว์ forward heel กันนะ
สำหรับรอบเช้าวันนี้ก็ซ้อมจบไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะกลับมาอีกทีในรอบบ่ายนะครับ มาดูกันว่าเพื่อนๆจะซ้อมโหดกว่าเดิมหรือเปล่า หรือว่าจะแค่ชิวๆกันหรือยังไง เดี๋ยวเรารอดูกันดีกว่า
ต้องเพาะ
เดี๋ยวเรามาถ่ายอีกทีรอบบ่ายนะ
ครับ
โอ้ ครับผมตอนนี้ก็มาอยู่ที่หัวหมากรอบบ่ายอีกรอบหนึ่งแล้วนะ วันนี้ผมมีอย่างหนึ่งจะโชว์ทุกคนคือนี่ครับผม ผมได้รองเท้ามาใหม่จากผู้ใหญ่ใจดีพี่โบขอบคุณครับ ผมจะรีวิวแบบสั้นๆให้ดู ปกติผมเป็นคนชอบใส่หุ้มข้อนะ แต่ปัญหาของมันคือเนี่ย เวลาจะถอดทีเนี่ยมันยาก แต่นี่โบออกแบบมาแล้ว มีซิปครับผม อย่างง่ายอ่ะ ถอดโคตรง่าย นี่ detail ข้างในเป็นพื้นแบบนี้ ตรงนี้เป็นแบบลายทหาร มีอันนี้ให้เล่นด้วย ก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมมารีวิวแบบเต็มๆให้ดูอีกทีว่าเป็นไงบ้าง ตอนนี้ ขอบคุณมากเจนภัทรถ่ายให้
นี่นะ
อยากให้พี่คันที่สอง
รอบบ่ายอีกรอบครับ
อันนี้พาเด็กๆมาทัศนศึกษา
<laughs>
หาทัวร์
น้อง อันนี้น้องน้องเคยมายังครับ
ไม่เคยครับ
อันนี้ชื่อว่ากกทนะครับ
อ่า
หรือราชมังกีฬาสถานนะครับรู้จักไหม
เดี๋ยวพี่สอนผมบอร์ดไลท์นะพี่
อะไรนะ
บอร์ดไลท์บอร์ดไลท์
น้องรู้จักบอร์ดสไลด์ด้วยเหรอ
มีแผ่นยัง มีแผ่นยัง
มีแผ่นเล่นยังน้อง
ยังเลยพี่ขอยืมแผ่นเล่นหน่อยได้ไหม
เฮ้ย วันนี้มีแต่ท่าแปลกๆ ชื่อท่าอะไรนะหนุมาน
พลาสมาสปิน
พลาสมาสปิน
เนี่ย
โอ้ย ดูการวางขาของเขา
ตรวจงานตรวจงาน มันยังไม่ลงหรอก วันนี้เดียววันนี้เดียว
อันนี้เนียนเลย เนียนเลย <laughs>
ต้องเฉย โอริโอโอริโอ ปวดมาก
อ่า โอ้โห โอ้ จังหวะสอง ง่ายๆเลย โอ้ย โอ้ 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 อืม โอ้ <laughs> โอ้ครั้งที่สามครับ ท่านี้ยังไม่พลาดเลยนะ โอ้สุดเหล็กพอดี แค่ปลายปลาย ลงไหมลงไหม ว้าว <laughs> เฮ้ย อ๋อ <laughs> อืม ครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะมาประเดิมรองเท้าใหม่นะโดยท่าท่าใหม่ของผม backside ไปเป็น switch fifty แล้วก็ fakie frontside ออก เดี๋ยวดูกันว่าจะเล่นกี่ take ลง เดี๋ยวเริ่มเลย ท่านี้ ถ้าเล่นไม่ดีนี่เอวเสียได้
เอ้ย
ฝืนจัดท่านี้
โอ้
เป็นท่าต่อไปที่จะเอามาฝึกนะ เป็น backside fifty fakie frontside กลับมาเป็น fifty อีกรอบ แต่ว่า ยังไม่ใช่คลิปนี้ <laughs>
โอ้
ไม่เนียนนะ ไม่เนียน
อ่า
ไม่ไหลอ่ะ
โว้ว
เนี่ย
อุ้ย นี่ละ
เอาไปก่อนแล้วกันทุกคนเดี๋ยวผมขอจูนรองเท้าอะไรให้ชินก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาเล่นเนียนๆให้ดูกัน โอ้ย โอ้ <laughs> หายหาย
โอ้ clean man.
Front board front board ฝึก front free ได้ front board แบบชัวร์ๆ
แฟรงก์เฟิร์ต Ollie over front board หรือว่าเราต้องบิด front board ให้ ไม่ต้องแบบอย่างนี้เกินไป บิดแบบแค่นี้
อุ้ย ข้อ ไม่เป็นไร
ลอง
โอ้ เจอกันจอน หมดเวลารอบเย็น
โอ้ย
สำหรับคลิปวันนี้ก็จบลงไปแล้วนะ ผมก็จะพยายามถ่ายอัปเดตให้เพื่อนๆมีอะไรดูกันบ่อยๆ บางวันก็อาจจะพิเศษหน่อย บางวันก็อาจจะเปื่อยๆหน่อย ก็ประมาณนี้ครับผม ใครที่เข้ามารับชมก็ฝากติดตามไว้ในทุกช่องทางด้วย แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับผม